นิยายเสียงเรื่อง เหนือนภา บทที่ 57 การประชุม แม้ศาลาว่าการที่อยู่กลางถนนกลาง ตรงข้ามมหาวิหารเซนต์ไลท์จะเป็นศูนย์กลางการทหารและการปกครองของท่าแฮร์ริสันในนาม แต่ที่จริงแล้วคฤหาสน์เขาแกรนต่างหากที่เป็นหัวใจที่แท้จริงของเมืองนี้ ชายวัยกลางคนท่าทางเคร่งขรึมคนหนึ่งมาถึงคฤหาสน์เขา ส่งดาบคู่ที่คาดเอวและปืนพกหนึ่งกระบอก แล้วตามคนรับใช้ขึ้นไปห้องประชุมชั้นสอง ชายผมเทาขาวในชุดเกราะหนังเบาผู้นี้ท่าทางสง่างาม แต่ใบหน้าผ่านโลกมามากมีรอยแผลเป็นไม่ชัดนักพาดผ่านตาขวาไปถึงมุมปาก อัศวินยามเจ้าหน้าที่ป้องกันเมืองและรักษาความสงบของท่าแฮร์ริสัน เคยเป็นศิษย์อัศวินใต้บังคับบัญชาของเขาแกรนผู้เฒ่า อาจารย์ถูกพิษหอกของวิญญาณโทเทมยิงตายในการต่อสู้กับชนพื้นเมืองขณะปกป้องเขาเฒ่า ส่วนตัวเขาเติบโตและฝึกฝนมาพร้อมกับเขาแกรนคนปัจจุบัน และได้เป็นผู้ยกระดับด้วยการสนับสนุนของเขา ทั้งสองเป็นทั้งนายบ่าวและเพื่อนวัยเด็ก ยิ่งกว่านั้นยังเป็นเพื่อนร่วมรบที่ผ่านความเป็นความตายมาด้วยกัน ยามเข้าห้องประชุมพบว่าตนเป็นคนสุดท้ายที่มาถึงตัวเขาแกรนเองรวมถึงที่ปรึกษาและเจ้าหน้าที่การคลังรามา นั่งอยู่ที่ของตนแล้วกำลังถกรายละเอียดเรื่องการบรรเทาทุกข์และรวบรวมชาวบ้านจากหมู่บ้านรอบนอกหลังจากชนพื้นเมืองโจมตีครั้งนี้ ส่วนผู้เฒ่าภูเดของชนเขาบริสุทธิ์ กับอีมูหัวหน้าสมาพันธ์สมาคมการค้าท่าแฮร์ริสัน ทั้งสองกำลังชี้โน่นชี้นี่ที่แผนที่แนวเขาใต้บนผนัง ไม่รู้กำลังคุยเรื่องอะไร ห้องโถงกว้างอบอวลด้วยธูปหอมกระตุ้นประสาท ประโยชน์หลักของเครื่องหอมราคาแพงชนิดนี้ไม่ใช่การกระตุ้นพลัง แต่เป็นการไล่แมลงต้านพิษโรคสามารถขับไล่คาถาต่างๆของหมอผีชนพื้นเมืองและคำสาปที่พวกเขาใช้ควบคุมวิญญาณ รวมตัวเขาด้วย5คนนี้คือผู้มีอำนาจสูงสุดของท่าแฮร์ริสันในปัจจุบัน และแกนหลักที่แท้จริงก็คือท่านเขาผู้นั้น ยามเจ้ามาแล้วหรือ เห็นแขนขวาและสหายที่ไว้ใจมาถึง เขาแกรนที่หน้าบึ้งตลอดก็สีหน้าผ่อนคลายลงบ้าง เขาลุกขึ้นยืนเชิญอัศวินนั่ง เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เล่าให้ละเอียด เกี่ยวกับการบูชายัญอันบริสุทธิ์ แต่ยังไม่ได้นั่งเขาแกรนอาจไม่สนใจแต่ในฐานะอัศวินที่รักษามารยาท เขาจะไม่ผ่อนคลายก่อนรายงานข่าวจบ เขาเดินมาที่โต๊ะประชุมรายงานอย่างเป็นทางการ ขอบคุณเฉลยที่ผู้เฒ่าภูเดจับได้ ข้อมูลที่เขาให้กับข่าวจากสายลับของเราตรงกัน การโจมตีของชนพื้นเมืองครั้งนี้มีเป้าหมายหลักคือจับตัวคน ผู้หญิงและเด็กจำนวนมากถูกจับไป ส่งไปที่หนองน้ำในป่าเรดวูดข้างเขาเอเลเฟนโบน ปกติการบูชายัญอันบริสุทธิ์ของชนพื้นเมืองใช้คนแค่10กว่าคนก็พอ แม้แต่ขนาดใหญ่ก็ใช้แค่32คน การฆ่ากันเองในหมู่พวกเขาก็พอหาได้ แต่การบูชายัญอันบริสุทธิ์ครั้งนี้ขนาดผิดปกติ คร่าวๆจำนวนคนที่ถูกจับไปเกิน150คน หมู่บ้านแอมอักใกล้ป่าบราวเอม110คน ครึ่งหนึ่งถูกฆ่าอีกครึ่งถูกจับหมู่บ้านถูกทำลายสิ้น คนพวกนี้ช่วยไม่ได้แล้วตอนที่สายลับรายงานชนพื้นเมืองฆ่าทุกคนแล้วโยนศพลงหนองน้ำ น้ำเสียงของอัศวินย้ำแห้งแล้งไร้อารมณ์แต่ทุกคนรวมทั้งเขาแกรนสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าตกใจกับข่าวนี้ สมแล้วนอกจากโกรธยังมีความละอายเล็กน้อยเขาแกรนไม่ใช่คนรักราษฎรเหมือนลูกแต่อย่างน้อยก็มีศักดิ์ศรีเขารู้สึกเหมือนถูกชนพื้นเมืองตบหน้าเต็มแรงพูดอย่างไม่อยากเชื่อแต่พวกเขาจะปลุกเจ้าแห่งภูเขาไม่จำเป็นต้องฆ่าคนมากขนาดนี้ พวกเขาไม่เข้าใจหรือไงฆ่าคนของจักรวรรดิมากขนาดนี้ถึงข้าจะไม่อยากทำสงครามแค่ไหนก็ต้องแก้แค้นกลับให้สะสม พวกเขาก็ไม่อยากรบอัศวินยำพูดเขาล้วงใบไม้บราวเอมแผ่นหนาจากอกส่งให้เขาแกรน12 เผ่าที่เอ็นเอียงมาทางเราบอกว่าก่อนหมอผีใหญ่ออกคำสั่งเรียกรวมพลพวกเขาไม่รู้เรื่องนี้เลยแม้แต่ชนพื้นเมืองเองก็รู้สึกว่าการกระทำครั้งนี้กระทันหันและเหลือเชื่อมากถึงขั้นรังเกียจมากเพราะพวกเขาชินกับสินค้าเครื่องมือและเกลือบริสุทธิ์ที่เราขายทนไม่ได้ถ้าการค้าหยุดชะงัก แต่คำสั่งของหมอผีใหญ่เด็ดขาดไอ้แก่ไม่ตายสักทีหรือไงด่าเสียงเบาเขาแกรนรับจดหมายบนใบไม้ของชนพื้นเมืองเขาอ่านเนื้อหาขมวดคิ้วแน่นหมอผีทั้งหมดรวมตัวที่เขาเอเลเฟนโบน ป่าส่งเสียงอึกกระทึกพวกเขาจะทำสงครามเต็มรูปแบบไม่ใช่แค่หมอผีรวมตัวยังไม่ได้เรียกหัวหน้าเผ่าใหญ่ดูเหมือนจะเป็นพิธีกรรมเขาเงยหน้าสงสัยไอ้แก่ประหลาดนั่นหลับไป40 กว่าปีแล้วก็น่าจะรักษาบาดแผลหายแล้วจริงๆแต่8 ปีก่อนมันไม่ได้ตื่นขึ้นมาชั่วคราวปกป้องพวกชนพื้นเมืองในพายุหรอกหรือ บาดแผลมันต้องแย่ลงแน่ๆนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมการบูชายัญอันบริสุทธิ์ครั้งนี้ถึงต้องใช้คนมากผิดปกติ ยอมให้ความเป็นไปได้หนึ่งและเขาจมอยู่ในความคิดหรือว่าไอ้แก่ไม่ตายนั่นอยากจะปลุกเจ้าแห่งภูเขาพร้อมกับทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นไปอีก เจ้าแห่งภูเขาหรือวิญญาณแห่งภูผาและคลื่นพร้อมกับวิญญาณคลื่นขึ้นวิญญาณคลื่นกระหึ่มและวิญญาณแห่งผืนป่าเป็นหนึ่งในวิญญาณโทเทมใหญ่หลักๆที่ชนพื้นเมืองแห่งป่าเรดวูดบูชา แน่นอนในมุมมองของคนจักรวรรดิวิญญาณโทเทมพวกนี้ก็แค่สัตว์เหนือธรรมชาติที่หายากที่มีสติปัญญาเท่านั้นอ่อนแอก็แค่ระดับ1แข็งแกร่งก็แค่ระดับ2ไม่ใช่อะไรพิเศษแค่มีสติปัญญาสามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้จึงจัดการยากหน่อย แต่ต่างจากวิญญาณโทเทมทั่วไป สัตว์เหนือธรรมชาติที่เป็นจ่าฝูงที่มีฉายาขีดไม้เอกอาเจ้าแห่งภูเขาและถูกชนพื้นเมืองบูชามีพลังเหนือกว่าสัตว์ในระดับเดียวกันมาก พวกมันไม่เพียงเจ้าเล่ห์จัดการยากยังมีอายุยืนยาวพลังชีวิตมหาศาลและมีศักยภาพสูงสามารถก้าวสู่ระดับ3กลายเป็นสัตว์ประหลาดผู้มีชื่อและเจ้าแห่งรังที่อาละวาดได้ทั่วแม้แต่กองทัพก็กำจัดได้ยาก ที่เขาแกรนครุ่นคิดก็เพราะกำลังคิดถึงความเป็นไปได้อันตรายนี้ เมื่อก่อนเจ้าแห่งภูเขากับวิญญาณโทเทมตัวอื่นๆถูกบิดาของเขาเท่าที่นำผู้อพยพจากจักรวรรดิมาบุกเบิกที่นี่สร้างท่าแฮร์ริสันนำอัศวินหลายคนเอาชนะได้ถึงขั้นฆ่าได้หนึ่งตัว วิญญาณแห่งภูผาและคลื่นก็เกือบถูกฆ่าถ้าชนพื้นเมืองไม่บ้าคลั่งเอาชีวิตมาขวางสัตว์ประหลาดในหนองน้ำนั่นก็คงไม่มีโอกาสหนีกลับหนองน้ำไปหลับไหล แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าอีกฝ่ายอ่อนแอ เขาเฒ่าและอาจารย์ของอัศวินยามต่างก็บาดเจ็บหนักในการต่อสู้ครั้งนั้น คนแรกเป็นอัศวินชั้นยอดระดับ2ขั้นสูงสุด หลังรบ5 ปีก็จากไปก่อนวัยคนหลังยิ่งโดนพิษหนักกลับเข้าเมืองได้ก็สิ้นใจ คิดจะใช้ชีวิตคนกองให้ถึงระดับ3 ฝันไปเถอะ นึกถึงใบหน้าชราของบิดาตอนมอบท่าแฮร์ริสันให้ตน เขาแกรนหัวเราะเย็นชาเงยหน้าพูดกับอัศวินยามพรุ่งนี้เตรียมหน่วยพิทักษ์กับปืนใหญ่อัลเคมี ให้เผ่าที่ร่วมมือกับเราหลบไป แล้วมะรืนนี้ข้าจะเห็นหมู่บ้านชนพื้นเมืองรอบนอกไม่เป็นเท่าทั้งหมด ถล่มไปจนถึงเชิงเขาเอเลเฟนโบน ฝ่ายหลังยอมพยักหน้าเขาแกรนก็หันไปมองรามา เจ้าหน้าที่การคลังอีกด้าน เป็นไงการคลังท่าเรือรับไหว เบี้ยเลี้ยงและเงินตอบแทนอยู่ในงบประมาณ เจ้าหน้าที่การคลังหนุ่มผมยาวสีแดงเพลิง ใบหน้าอ่อนโยนอุ้มเอกสารก้มหน้าพูดเสียงเบาดูเหมือนจะขี้อาย แค่การใช้ปืนใหญ่อัลเคมีมีช่องโหว่ค่อนข้างใหญ่ทรายผลึกและผงดินปืนเป็นยุทธปัจจัย เมืองหลวงควบคุมค่อนข้างเข้มก่อนความช่วยเหลือจากเมืองหลวงมาถึง รักษาได้ 2-3 วัน ดวงตาของเขาสีแดงเพลิงให้ความรู้สึกกระตือรือร้นแปลกๆนิสัยอ่อนโยนมาก แต่ไม่มีใครดูถูกเขาต่างตั้งใจฟังคำพูดของชายหนุ่มผู้นี้ ช่องโหว่ให้ข้าจัดการเอง อีมูแห่งสมาพันธ์สมาคมการค้าเป็นชายร่างกำยำค่อนข้างอ้วน หัวล้านหนวดเครารกพอได้ยินคำพูดของรามา เขาก็ลุกขึ้นอย่างคล่องแคล่นตบอกลับค่าใช้จ่ายครั้งนี้ ตีชนพื้นเมืองถึงจะมีเส้นทางการค้าโล่งครั้งนี้พวกเขากล้าทำลายหมู่บ้านแล้ว ครั้งหน้าจะกล้าทำอะไรอีกข้าคิดไม่ออกเลย การดูแลรักษาให้ข้าจัดการ ผู้เฒ่าภูเดก็คุ้นเคยกับเรื่องนี้ พูดต่อ ตอนนี้เป็นฤดูฝนต้องรักษากระสุนให้แห้งยาบรรจุก็เพิ่มตัวเร่งการเผาไม่ได้ ให้ป่าลุกไม่ได้แม้ในฝน ปืนใหญ่อัลเคมีเป็นของที่ผู้เฒ่าภูเดดัดแปลงด้วยเทคโนโลยีคนแคระสามารถแสดงผลต่างกันตามมายาอัลเคมีที่บรรจุ นี่ก็เป็นงานหลักที่แท้จริงของชนเขาบริสุทธิ์ในท่าแฮร์ริสัน ก็แบบนี้แหละ เขาแกรนพอใจมาก ทุกคนที่อยู่ที่นี่ยกเว้นรามาที่เพิ่งเข้าร่วมใน10 ปีที่ผ่านมาเป็น คนใหม่ ล้วนเป็นพันธมิตรที่ร่วมงานกันมาเกิน 30 ปี แม้จะไม่ได้ร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่เมื่อเผชิญหน้ากับชนพื้นเมือง ก็เหมือนใส่กางเกงตัวเดียวกัน จากนั้นทุกคนก็ถกรายละเอียดกันอีกสักพัก การจัดสรรทรัพยากรและเส้นทางส่งกำลังบำรุงในการรบต่อไปต้องกำหนดให้แน่ชัดก่อน ครั้งนี้พวกเขาไม่ได้จู่โจมแต่เป็นการบุกในสถานการณ์ที่ชนพื้นเมืองมีการป้องกัน จึงต้องเตรียมพร้อมอย่างสมบูรณ์ กำหนดขั้นตอนต่างๆเรียบร้อยแล้วการประชุมก็จบลงทุกคนทยอยออกไปเตรียมทำงานของตน แต่ตอนที่ผู้เฒ่าภูเดกำลังจะออกไป กลับถูกเขาแกรนเรียกไว้ จบบท หากผู้ฟังท่านใดพบคำที่อ่านผิด อ่านแปลกๆ สามารถคอมเมนต์ให้แก้ไขได้นะครับ เพื่อไม่ให้เสียอรรถรสของผู้ฟังทุกท่าน